ครับสำหรับวิธีการปลูกทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนยอดในวันข้างหน้านะครับ ในกรณีที่เราปลูกทุเรียนนะครับ ในแปลงแล้วแล้วก็ มันตายนะครับ ปลูกเท่าไหร่ก็ตาย <laughs> ปลูกเท่าไหร่ก็ตายนะครับ ให้เปลี่ยนความคิดโดยการนำทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เราอย่าให้โตนะครับให้เล็กๆขนาดนี้ครับ มันจะดีเพราะว่ารากแก้วนะครับ มันไม่ยาว มันเอ้ยมันไม่คดมันไม่งอนะครับ อ่าก็คือประมาณสักอายุประมาณสักเดือนครึ่งนะครับ เดือนครึ่งไม่เกินสองเดือน ถ้าสองเดือนก็ก็เริ่มยาวแล้วเดือนครึ่งบางต้นก็รากยาวแล้วนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เราก็วางเอ่อเอาไม้ก่อนนะครับเอาไม้ก็ได้ ปักนี้เลยครับนะครับ ปักเลย ปักแล้วก็ คว้านมันหน่อย พอเป็นรูนะครับ ต้นนี้เราหลุมนี้เราจะปลูกสองต้นนะครับ คว้านนี่นะครับ รูก็ประมาณนี้นะครับ ให้ลึกประมาณสักเอ่อ เกือบเกือบฟุตนะครับ วิธีการก็คือ นี่ครับ เราฉีกตรงนี้นะครับ อ่าฉีกตรงนี้เห็นยังรากรากเขา เห็นรากแล้วหรือเวลาวิธีการก็คือแกะนะครับ แกะด้านข้างนี้ แกะต้นข้างก่อน ต้นข้างสูงก่อนนะครับ แกะมาเลย แล้วก็กำเข้าไว้ นะครับกำกำขุยขุยมะพร้าวไว้ นะครับ เพื่อให้เขา ได้เก็บความชื้น จากนั้นเราก็
โอ้ยรากยาว
เออนี่แป๊บเดียวนะยาวเลยนะ
อืม
อ่าอันนี้เราไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ เพราะว่า มันยังไม่ขุด เดี๋ยวเราใส่ไปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามันม้วนงออย่างนี้ไม่ได้ นี่ทุเรียนมันจะ ขนาดขนาดนี้มันยาวแล้ว และถ้าหากเราไปซื้อมันมาก็ขุด
อืม
นี่มันจะยังลึก เวลาเราใส่นะครับ เราก็อย่าให้มันหักอย่าให้มันงอนะครับ ถ้าเราใส่ไป แล้วก็เวลาปลูกนะครับ นี่ ดินเดิมแค่ไหนเราก็ต้องใส่แค่นั้น ดินเดิมแค่ไหนเราก็ใส่แค่นั้น จากนั้นเราก็กดดินนี้ไปนะครับ กดดินนี้ไป นะครับ กดดินไป อ่านะครับกดดินไป ดินไม่ได้รดน้ำมันก็จะแข็งหน่อย เดี๋ยวเจอน้ำก็จะนุ่มเองนะครับ เราอย่าอย่าใส่จมลงจากระดับเดิม ห้ามใส่จมนะครับ อ่าติดไป นี้ก็เหมือนกันต่อไปเราก็แกะอีกนะครับนี่ เราก็แกะแกะจากด้านข้างตลอดนะครับ นี่ ก็เราก็เห็นไหมรากเขา แล้วก็กำไว้ กำเขาไว้ อ่า เสร็จแล้วมันก็จะได้ มันจะได้แบบนี้นะมันจะช่วย ช่วยในช่วงแรกนะครับ อ่าใส่ให้เสมอนี้ เวลากดกดข้างๆกดเบาๆ กดให้ดินมัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวต้องรดน้ำ เนี่ยง่ายง่าย
โอเค
<laughs> โอเค